เลยสี่ปั๊บปั๊บบ่ยายน้อม
เออ เออ <laughs> จัดห้านลายมัน
ตั้งอยู่ไหน
เอ้ย
กินเลยกินเลย
เลยลูกกินเลย
จัดการมาเด้อกินข้าวเด้อสัน
กินเลยคุณหลาน มาเด้อพี่น้องของเต้าสวัสดีครับ
เอฟซีเอ้ยมากินข้าวเด้อ
ลูกกูทุกคน
บัดดีจ้า
โอ้
เออดีจ้าก่อน
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ได้หวัดดีเทียบ่ได้ทำนี่เทีย เดี๋ยวย่ากำลังมา
อืม
ปูที่หวัดดีที่หลัง
ต้องหวัดดีจ้าก่อนสิ
อืม <laughs> มันต้องให้หวัดดีจ้าก่อนเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะเอาเอาเอา
เอาผู้ไปจำหน้าแล้ว
นี่
เอาหวัดดีก่อนลูก
แล้วเอาผู้ไปจำหน้า
จ้า
อ่า
แล้ว
นั่งนะ
จีสวัสดีค่ะละติ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนก่อนรีวิว
ไอจีสวัสดีค่ะ เอฟ ซี หรือยัง
ที่ห้องหน้าแล้ว
หยัง
จ้า นี่ของย่า
อ่าสวัสดีก่อนสวัสดีพ่อปูแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณย่าทุกคนค่ะเอฟซีทุกคนค่ะ
เอาเอาอีลาหวัดดีอีลาหวัดดีก่อนกะ
ไอจีสวัสดีละกะ
เอาหน่อยจัง
อ๋อเอานี่ก่อน โอ้ลีลาหลายพี่น้อง
เองไว้เด้อ
นี่ อร่อยค่ะก็บอกบอกน้องกันนี่อร่อยค่ะอะไรว่าดู
นี่เอ่ย
อร่อยที่สุด
เอาว่ามันแต่แอดเอา ซ่อนมาเคลียร์กันแล้วไหม
ทางสี
มาเด้อค่ะแกงกบฮ้อนๆกินฮ้อนๆค่อยแซ่บ
แกงกบ
แกงแค่กบ
ก็เพราะว่าสามคนเนาะมันแบบมีคนสี่อีก
เป็นให้จบจ้า
แกงแค่กบจ้า
แกงแค่กบ <laughs>
อืมแซ่บ
แซ่บปะ หืม
กินข้าว ข้าวให้ปาก
ของจี
ยิง
อืมของจี
อืมเออ
ยิงใส่หมูดัง
กินแค่หมูจ้อง
อืมของเจียหมูกล้อง
จีเพิ่นสิกินแค่หมูกอง แค่หมูจ้อง
ทางสี
อืม ใส่ไหมครับ
อืมแซ่บแซ่บพริกอ่ะ
เอ๊ะ
อืม
แถวดีค่ะ กรอบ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 
กบเอ้ยมันยัดใส่แล้วมันใส่กินน้ำ
ได้แล้ว
อยากใส่ยังไงเขาผ้าท่องอ่ะ เขาผ้าท่องนะ
โอ้ฟักฟักกบหนัวยัดใส่
นี่เอาตัวใดมายัดเขาผ้าเบิดทุกตัว
อีกเลือกตัวนึงหนว เลือกตัวนึงฟักหนว อืม
อันนี้เขาเผาปิ้งแล้วห่อน
เลือกตัวนึงฟักเป็นสิ้นหนว อีกตัวนึงห่อเนาะมีสองตัว
ก็มันมีโตใดห่อเนี่ยมันเขาผ้าท้องมาเบิดทุกโตเนี่ย
บอกความหมายถ้าซื้อ มันต้องซื้อสด เขาเฮ็ดอันนั้นน่ะ
ต้องซื้อกบบ่ผ้าท้อง มันค่อยจะยัดได้
ซื้อกบสด บ่ต้องย่าง
เอาบุ้ง
อืม
อืม อืม
อืม
ฮะ
อยากมากินข้าวเด้อ
เอาตั้งน้
หวานหน่อย
กินอยู่
ำเอาตั้งน้ำ
อ๋อ นี่น้ำกัน อืม
เอาตั้ง
อืมดีเลยนี่ช้อน
นี่ของจีตั้ง
อืม อ๋อ เริ่มไงเริ่มหุ่นจะความเริ่ม
เห็น
เริ่มขี้ดื้อแล้ว
เห็นเพื่อนนั่น เห็นยุมากับมอดไล่เพื่อนหนีไหม
อืม หาที่เบิ้งอ่ะ
อืมย่าไปเถอะ
ถ้าอยู่น้ำยายจักรความมือนี่ที่อยู่น้ำยายจักรนี่ไม่ใช่สนใจเขานะ มันหู้แล้ว
มันบัง มันบังดำ
แมงวันแมงวันรำคาญ
อืม
อืม แมงวันรำคาญจะลูกจ้ะ
อืม
เนี่ย เอา ไหม
อืม อย่างก็ บอกอย่างเนาะ แกงผักค่ะ แมงวันต่อ
ลูกไอ้ว่าง
อืม ฝนตกยังมีแมงวันอยู่เนาะ น้ำท่วมแม่สาย แมงแงงนี่แงงนี่ หลวงแห้งคุณ
รอบสองแล้วค่ะ
อืม
โอ้ขนครัวเนาะ
เยี่ยม
ท่วมหลังคาเลยเหรอ
อืม
เยี่ยม
เพื่อขายของอยู่ต่ำๆเนาะเต็มที่
ถ่วมแต่หมูตำแหละหมูสูงไม่ถ่วม
เยี่ยม เยี่ยม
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 อืม อืมนี่ดูเขาเดี๋ยวไป
เยี่ยม ไปเตะ
อืม
อังเยี่ยม อังนี้สวย
อืม
อังนี้สวยนิ้วป้องนิ้วป้อง
อืม กินข้าวน้ำค่ะ
เยี่ยม
บ่ใจคือบ่แม่นน่ะ
อ่ะ
อืม
กินเอง
ใจใจ
ข้าวผัดเมื่อเว้นนี่กินข้าวกับปลาดุกย่างปลาดุกปิ้ง กินลายเติบ ป้อนแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน นอนในชั่วโมงครึ่ง
อร่อยเลย
ลูกมาแต่งตัวนะ มันก็เลยลูกน้ำ นอนบ่ให้เฮาสวะให้เฮากอดอยู่ซั่นล่ะ
ต้องซื้ออ้อมกอดของอัน น้องอ้อมกอด เต้
กอดจนที่เป็น
เต้
สิ่งสถิตในร่างเดียวกัน แน่นไปเลยก็บ่แน่น
อืม อืม
มันนั้นไปซื้อกบใส่ก็
ยังทำกาดของผม
เออ
วันอาทิตย์
อัน ซองโตบักใหญ่ เท่าใดก็
อะไรนะ
หกสิบดิร้อยหกสิบบาทมัน
เออ ไม่หกสิบบาท
สี่แม่จะปุ้ย
อืม
ได้หลาย
นี่ นี่คืออะไรปุ้ย
อืม ไง อืม
อะไร
งอกะ ยัง ช่วงยัง
ยุงยุงยุง
ครับ
อืมอืม
มันท่วงแล้วโดนอะไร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  ยุงกัด
นะ
อืม
ยุงกัดปูกุอ๋อ
เอา เสร็จเอา
ให้เอา
โอ้
ยุงกัดคอย่าสิ
ไอ้เส้นปูมาเส้นอ่ะ
ยุงกัดคอปูสิ
นี่
มันตบอ่ะ
ปูอะไรปูอะไรสิ
ตบปุ๊บเลยกะ
นี่
เนี่ย
อืม
นี่
ยุงกัด
เออยุงกัดอ่ะมาตบไปปูอ่ะ คำนี้ตบเลยเด้อ
อืม
มันกัดแล้วมันตายแล้ว
นี่
คำนี้ตบเลยนะ ตบไปเลยนะ
อืม ย่าจัดการให้ ตะกี้ย่าบ่ค่อยได้ตั้งใจตุบ มันเลยบ่ได้แห้งเนาะ
อืม
<laughs> ตบเอาจนหัวสั่นค่ะ
อืม
อืมงูกัดงูกัดโอบาที
นี่ทางดี ทางดี
อืมซิมเบิ้งมาได้
นั่น
อืม
ย่าโนโน <laughs> ย่าขอกินนะ
โนโน
ย่าขอกินนะ ขออันนึงแล้ว ขอย่าอันนึง
ขาดได้เครื่องนึงเดี๋ยวคืนอยู่พี่น้องไหม
มาย่าขออันนึงชิ้นนึง
บ่ให้
เนี่ยย่าขอเนี่ย
เอาให้มีมีได้
โนโน
นี่นี่นี่ย่าขอได้ปะ
มาได้ทางดี
บางที ขอจิ้มกัน
เอาข้าวเนี่ย
อืม
เวลาสิกินของเพิ่นต้องขอเพิ่นกัน
กูไม่ได้ขอนะ
กินเลยบ่ได้
โน่โน่มาจากไหน
ก็บ่ให้มันก็โน่โน่ เขาเอง เป็นเขาไล่เบอร์รี่ผสม
มันผัดแซ่บนี้
อืม
เก่ง
อืมเก่ง
เองกินข้าวเป็นแต่แซ่บตัว
แซ่บเนาะ อยากกินแค่หมูเด้ อยากกินแค่หมูเด้ จะตักให้ อยากตักไว้ให้ซื่อๆ ขอกินได้บ่น้อแคบหมูนี่
บ่
อยากขนาดเลย
เนี่ย
ขอกินได้อืมเอาอะไรให้
อืม อะไรเงี้ย
ขอกินได้นะ
อืม ง่ายพูดบ่
แต่อันใดให้
โอ้ง่ายพูดตักให้
นะคะก่อน
อืม
โอเค
อืม
ขอบคุณค่ะ
ที่เหรอ
ที่แหมจ้า
ค่ะ นี่แถม
<laughs> มีการแถมพร้อม
อันนี้แถมครับ อ่ะแถมก็กิน
นี่แฮม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
แถมให้
กินเลยยามากินอ่ะ
นี่แฮมค่ะ
กินเลยหลาย
อืม
อยากกินเลย
จะได้แล้วนะ
โอ้บอกบอกแล้ว
เปิดมายากั้ง
กลับพ่อไหม เอากินข้าวกินข้าว มาแล้วคนเก่งแล้ว
นี่แฮมจ้า
อ่ะแถมจ้าอ่ะกินนี่กินกินนี่จ้า กินข้าวจ้า แซ่บตีท่านตา
แซ่บอยู่
เขาว่าปากว่าเปล่าเนี่ยเนาะ
ใส่พริกไปทางนู้นนะ
อ่ะ คลิปนี้ยายแววขอลาสำนี้กันนะจ้า
ฮะ อิ่มละกลัว ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel ค่ะ
ฝาก
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
กดไลค์กดแชร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
มือปิดดังนะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเยี่ยม
แฮม
เยี่ยมกัน
เปีย
เยี่ยม
เยี่ยม
ดัง
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมจริงๆ
สวัสดีบ๊ายบาย
ที่ไว้ไว้จัง
อืม
อ๋อมาบ๊ายบายกันอ๋อ
อืม
กูไปเลยบ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไว้ไว้ ไว้ไว้ไว้
สวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มือปิดใจแล้ว
อืม